อุบัติเหตุรถกระบะชนกับรถทหารครับ เกิดเหตุช่วง ถนนก่อนจะถึงขึ้นเขาศาลาระหว่างบ้านโชคไปบ้าน สะพาน รถทหาร กับรถกระบะเชฟสีเทา ผู้บาดเจ็บรู้สึกตัวดีทั้งสองรายครับ กู้ชีพโรงพยาบาลตรวจสอบกู้ภัยตรวจสอบ กระเด็นมาไกลมาก กระเด็นมาเกือบสองร้อยเมตรรถกระบะเชฟ ถามคนขับว่ากระบะเชฟแซง เจอรถทหาร หักหลบไม่ทัน ก็เลยเสียหลัก ไปถูกรถกระบะวีโก้สีทอง ครับครับ เหตุเกิด ช่วงถนนบ้านจานโอ้ฝนกำลังจะตกอีกต่างหากมืด <laughs> มีเสียหายอีกหนึ่งคัน กระบะวีโก้ เสียหลัก โอ้ ยังไม่ได้ปิดกุญแจเลยยังไม่ได้ปิดกุญแจเลยนั่นยังทำงานอยู่เลย เลี้ยวรถ ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว ผู้บาดเจ็บสองสองคนรู้ตัวดีทั้งสองคน ญาตินำส่งคนหนึ่ง รถโรงพยาบาลนำส่งคนหนึ่ง ทหารหัวแตกครับทหารมีบาดแผลที่ศีรษะ เล็กน้อย คนขับรถกระบะก็บาดเจ็บมีขาฉีกขาด เป็นแผลเล็กน้อย
โอ้ยคนหน้าเขานะ เรามาเปียงหน้านี่